จอมใจจักรพรรดิตอนที่สิบ ช่วงเวลาแห่งความโกลาหล ใครบอกว่าข้าจะกลับชีหนาน ท้องฟ้ายามราตรีนิ่งเรียบดั่งผืนน้ำยามสงบ ทหารยามประจำประตูวังที่กำลังสัปหงกอยู่พลันยืดตัวขึ้นมองทันที ที่ได้ยินเสียงควบม้ามาแต่ไกลม้าตัวหนึ่งกำลังห่อตะบึงตรงเข้ามาพอเดินเข้าไปใกล้ถึงได้รู้ว่าที่แท้ก็คือแม่ทัพใหญ่เสินเชียนฟาน นึกว่าเป็นคนอื่นเสียอีกทหารยามถอนหายใจก่อนจะรีบเข้าไปช่วยจูงม้าไว้ ทำไมท่านแม่ทัพมาเอาป่านนี้ล่ะขอรับ ก่อนหน้าข้ามีใครเข้าวังไปหรือเปล่า เสินเชียนฟานถาม ไม่มีขอรับทหารยามส่ายหน้าเงียบสงบมาโดยตลอด เซินเชียนฟานพยักหน้าไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายอะไรมากกว่านี้ จึงลงแส้เร่งม้ามุ่งหน้าไปยังประตูฉงหยาง ตรงไปยังที่ตั้งค่ายทหารราชองครักษ์ที่อยู่ภายในเขตพระราชฐานทันที ผ่านไปชั่วครู่ก็มีกำลังคนและม้ากลุ่มหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็วพร้อมกับคบเพลิงสว่างโชติช่วง หากไม่เพราะเห็นว่าเป็นหลิวกงทหารยามคงคิดว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่มาก่อเหตุร้ายไปแล้ว หลิวเอ๋อเพิ่งจะเอ่ยมาได้แค่คำเดียว ทหารยามนายนั้นก็ถูกชนจนเซถลาไปอยู่ด้านข้างได้แต่มองตาปริบๆดูคนกลุ่มนี้บุกเข้าวังไป หนนี้ต่อให้สมองช้าขนาดไหนก็ต้องสังเกตได้ว่ามันมีบางอย่างผิดปกติเป็นแน่ยิ่งไปกว่านั้นหลิวกงออกจากราชการไปนานแล้วยิ่งไม่มีเหตุผลให้เข้ามาให้เข้าวังมาในยามเวลานี้ ดังนั้นทหารยามจึงรีบตามเข้าวังเพื่อนำเรื่องไปรายงานต่อเบื้องบนทันที รองผู้บัญชาการหน่วยราชองครักษ์มีนามว่าเฉาฉือ ยามปกติดูเซื่องซึมคล้ายกับว่าไม่มีใจทะยานอยากอันใด ทว่ายามนี้พอเห็นเสินเชียนฟานปรากฏตัวกระทันหันเขากลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จับมันไว้ให้ข้าหลิวกงร้องตะโกนสั่งมาแต่ไกลเหล่าทหารราชองครักษ์แยกตัวกันออกเป็นสองฝั่งพาให้เกิดเสียงดังโครมคราม จำนวนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเสินเชียนฟานแต่จำนวนมากกว่านั้นกลับไปรวมตัวกันอยู่ข้างกายเฉาฉือ ฝ่าบาทมีราชโองการเสินเชียนฟานชักดาบออกจากฝักคำรามก้องจับกุมกบฏสกุลหลิวหากใครขัดขืนข้าไม่ละเว้น รับทราบน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกังวานไกลไปถึงสวงสวรรค์ ณ คฤหาสน์หลังใหญ่บนถนนเจิ้งเหวิน เถาเหรินเต๋อ อัครราชครูในจักรพรรดิองค์ปัจจุบันกำลังหลับสนิททว่าด้านนอกกลับมีคนร้องตะโกนนายท่านรีบหนีไปขอรับมีโจรร้ายบุกเข้ามาฆ่าคนแล้วฟูเหรินที่อยู่ด้านข้างลุกขึ้นนั่งตื่นตระหนกจนตัวสั่นพลางกล่าวว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเจ้าขา ด้านนอกหน้าต่างเสียงดาบกระทบกันไม่หยุดเสียดแทงแก้วหูยิ่งนักเถาเหรินเต๋อแม้จะอายุอานามปาเข้าไปหกสิบแล้วแต่อย่างไรเสียก็เป็นถึงขุนนางใหญ่ ตระหนักดีว่าในราชสำนักนี้มีผู้คิดก่อความไม่สงบทั้งยังเตรียมใจเอาไว้นานแล้วจึงไม่ยีระต่อความเป็นความตายดังนั้นจึงไม่ลนลานแต่อย่างใดเมื่อสวมรองเท้าได้ก็คว้าเอาดาบเล่มใหญ่อยู่ข้างเตียงทำท่าจะพาฟูเหรินฝ่าวงล้อมออกไปทว่าหูกลับยินเสียงหัวเราะเบาๆขึ้นมาเสียก่อนใต้เท้าเถาด้านนอกอากาศเย็นอย่างน้อยก็น่าสวมเสื้อสักตัวนะอ้าเถาฟูเหรินตกใจจนสะดุ้งเหยิง เถาฟูเหรินก็คือเถาหูหยินนะ เถาหูหยินตกใจจนสะดุ้งโหยงห้องนี้มีคนเพิ่มเข้ามาอีกคนตั้งแต่เมื่อไหร่กันชีหนานหวังเรือเถาเหรินเต๋อตื่นตระหนก ต้นไปเย่กล่าวว่าด้านนอกนั้นเป็นพวกยอดฝีมือทั้งนั้นใต้เท้าเถาอยู่นิ่งในห้องนอนนี้จะดีกว่าเจ้าเจ้าถึงกล้าก่อกบฏเชียวหรือเถาฟูเหรินดันสามีของตนไปข้างหลังส่วนเองก็ยืนปกป้องอยู่ข้างหน้าท่วงท่าเปี่ยมไปด้วยบารมีท่านหญิงตราตั้ง เท้าเหรินเต๋อเออฟูเหรินเข้าใจผิดแล้วเปิ่นหวังมาคุ้มครองท่านทั้งสองต่างหากต้นไปเย่กล่าวส่วนเรื่องที่ว่าพวกคนด้านนอกเป็นใครนั้นคิดว่าเท้าเถาคงรู้ดี ฝ่าบาทยังทรงปลอดภัยดีหรือไม่สถานการณ์ในวังเป็นอย่างไรบ้างใต้เท้าเถาถาม ฝ่าบาทยังประทับอยู่ที่เจียงหนานแต่แม่ทัพเซินกลับมาแล้วต้นไปเย่กล่าวพอจัดการพวกข้างนอกเสร็จหากยังพอมีเวลาเปิ่นหวังก็เข้าวังตามไปช่วยแม่ทัพเซินอีกแรง ต้นเหยาล้วงเอาแมลงพิษกำหนึ่งออกจากถุงจากนั้นก็ฟาดมือตะบยัดแมลงทั้งหมดเข้าปากทหารกบฏอยู่เบื้องหน้าดึกดื่นค่อนคืนต้องถูกลากออกมาสู้รบตบมืออย่างนี้มันก็ต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์สักหน่อยจะได้ไม่เสียเปรียบส่วนหลิวฟู่เต๋อนั้นถูกต้วนเนียนฟันที่อกไปหนึ่งแผล จนกระอักเลือดสุดท้ายก็ทรุดบังคุกเข่าอยู่กับพื้น ทัพกบฏมีอยู่ราวร้อยคนแต่ละคนล้วนเป็นหน่วยกล้าตายทั้งสิ้นเห็นได้ชัดว่ามีจำนวนแค่เพียงพอสำหรับใช้สังหารเถาเหรินเต๋อแต่มิคาดว่าต้วนไปเย่กับโผล่มากลางคันเช่นนี้พายแผนการทั้งหมดถูกทำลายจนสิ้น เถาเหรินเต๋อเอ่ยอย่างร้อนรนชีหนันหวังยังมีคุณนางคนอื่นในราชสำนักอีก แต่เท้าเถาอย่าได้กังวลเลยต้วนไปเย่กล่าวพระบาททรงตระเตรียมคนไปคุ้มครองอย่างลับๆเอาไว้นานแล้ว เช่นนั้นก็ดีไปเท้าเหรินเต๋อพลันถอนหายใจกลับไปนอนได้หรือยังต้วนยาวอ้าปากหาวอดวอดยังไม่ได้ต้วนไปเย่พลิกกายขึ้นมาทหารตามเปิ่นหวังเข้าวัง ต้วนยาวน้ำตาคลอเบ้าสะเทือนใจนักที่ถูกหลอกแท้ๆก็ไม่ได้ให้มาวิวาทแค่ยกนิ้วหรอกหรือนี่ ภายในวังเสียงฆ่าฟันดังสะเทือนฟ้าเปลวเพลิงลุกโหมขันทีและนางกำนัลต่างกรีดร้องวิ่งหนีพากันคิดว่าน่ากลัวถึงคราวเปลี่ยนฟ้าผลัดแผ่นดินเสียแล้วหลายปีมานี้หลิวกงลำบากลำบนทุ่มเทแรงกายแรงใจลอบวางตัวสายลับอยู่ข้างกายฉูเหยียนและในกองทัพเอาไว้ไม่น้อยทั้งหมดนี้ก็เพื่อว่าสักวันหนึ่งจะช่วยให้ตนทำการสำเร็จมายามนี้ในเมื่อไม่อาจถอยได้ก็ย่อมต้องสังหารคนถางทางด้วยโลหิต ก่อนอื่นก็ต้องฆ่าคนสนิทของฉู่เหยียนทั้งหมดและป่าวประกาศให้ไทล่ารับรู้ว่าจักรพรรดิถูกลอบปลงพระชนม์ที่เจียงหนานเช่นนี้จะถูกต้องตามทำนองคองธรรมแล้วจากนั้นค่อยเรียกเก๋าหวังสู่เชี่ยงกลับเมืองหลวงเพื่อล้างไพ่ในมือกันใหม่อีกครั้ง เสินเชียนฟานสังหารคนจนเลือดชุ่มโชกไปทั้งตัวทั้งดวงตาทั้งคู่ยังเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ แม่ทัพยอมแพ้แต่เนิ่นๆเสียดีกว่าหลิวกงอยู่ด้านนอกกลุ่มคนกล่าวอย่างไม่รีบไม่ร้อนในวังตอนนี้มีแต่คนของข้าทางนั้นเสินเซียนฟานกำด้ามกระบี่แน่นเกรงเสียจนลามไปถึงใบหน้า ไม่เพียงแต่ในวังเท่านั้นที่เกิดความโกลาหลภายในเมืองหลวงเองก็เกิดความวุ่นวายเช่นกันทัพ ราวกับทัพกบฏโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินภายในชั่วข้ามคืนหมายจะจับขุนนางใหญ่ในราชสำนักที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับสกุลหลิว ทว่ากลับถูกหยุดยั้งไว้ก่อนโดยฝีมือขององครักษ์เงาชูเหยียนแอบจัดวางไว้เปลวเพลิงลุกโชนเสียงข้าฟันดังขึ้นรอบทิศมีประชาชนที่ใจกล้าแอบแง้มประตูดูอยู่ชั่วครู่แต่กระถูกภรรยาของตนดึงหูลากกลับเข้าไปเรื่องอย่างนี้ จะแสเข้าไปยุ่งอีกเมื่อเห็นว่าเสินเชียนฟานใจสู้แต่ไร้แล้วซึ่งเรี่ยวแรงหลิวกงก็หัวเราะ เสียงเย็นจากนั้นหมุนกายสาวเท้าไปทางห้องส่งพระอักษร แต่เท้าหลิวคิดจะไปไหนหรือต้วนไปเย่ลงแส้ฟาดม้ามาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าพลางเลิกคิ้วเล็กน้อยชีหนานหวังหรือหลิวกงประหลาดใจไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาปรากฏตัวที่นี่ ทั้งยังแยกออกว่าอีกฝ่ายเป็นมิตรหรือศัตรูจะช่วยชูเหยียนหรือคิดจะขอแบ่งผลประโยชน์จากตนกันแน่ได้ยินว่าที่นี่มีเรื่องสนุกให้ชมเปิ่นหวังก็เลยมาต้วนไปเย่แย้มยิ้มนับว่าไม่เสียเที่ยวจริงๆ หากชีนันหวังมีเงื่อนไขอะไรก็เอ่ยมาตรงๆเถอะหลิวกงกล่าวต้วนไปเย่ถาม ไม่ว่าคำขอจะเป็นอะไรใต้เท้าหลิวก็จะรับปากอย่างนั้นหรือหลิวกงกัดฟันหากชีหนานหวังจะช่วยให้ข้ากระทำการจนสำเร็จได้ หลังจากนี้จะยกทุกมณฑลของอินนานและกุ้ยโจวให้ต้วนไป๋เย่ส่ายหน้าที่เปิ่นหวังต้องการไม่ได้มีเพียงเท่านี้หลิวกงนึกว่าอีกฝ่ายจะละโมบถึงขนาดนี้จึงกล่าวอย่างไม่พอใจชีหนานหวังไตร่ตรองดูให้ดีเงื่อนไขที่ข้าเสนอให้นั้นไม่เคยมีใครให้ได้มาก่อนหากเปลี่ยนเป็นคนตระกูลฉูน่ากลัวว่ากระทั่งสิบหกมณฑลที่ชีหนานมีอยู่ในมือตอนนี้ถูกช่วงชิงกลับไปเป็นแน่ เงื่อนไขข้อนี้ยังจะกล้าเอามาคุยโวอีกหรือต้วนไป๋เย่หลุดคำพรืดสิ่งที่จักรพรรดิฉูสามารถมอบให้เปิ่นหวังได้ต่างหากถึงจะเรียกได้ว่าไม่เคยมีมาก่อน ฉู่เหยียนรับปากจะมอบอะไรให้ข้ารับปากได้เช่นกันหลิวกงหักใจยอมลงให้ที่จักรพรรดิฉูสามารถมอบให้นั้นเกรงว่าเจ้าจะให้ไม่ได้ต้วนไป๋เย่ดึงกระบี่ออกจากฝักยอมมอบชีวิตมาวาโดยไวจะดีกว่าข้าจะได้นำ กลับไปปลอบคนให้อารมณ์ดีสักหน่อยบังอาจหลิวกงถอยหลังสองก้าวจัดการมัน มือสังหารทั้งสี่ด้านจู่โจมพร้อมกันต้วนไป๋เย่หัวเราะเสียงเย็นคมกระบี่ในมือตัดแบกอากาศพาให้เกิดเสียง ไม่เหล็กกล้ากระทบกันก็นำมาซึ่งประกายไฟแปรบปราบนับไม่ถ้วนอีกฟากหนึ่ง น่าเป็นเพราะต้นเหยายังไม่ตื่นดีจึงทำให้ลงมือโหดร้ายทารุณมากไปหน่อยหลังจากพาเสินเชียนฟานไปไว้ด้านข้างเขาก็เริ่มสาดแมลงพิษไปทั่วเพียงชั่วพริบตาก็ล้มคนกลุ่มใหญ่ได้ในคราเดียวเสินเชียนฟานยืนอึ้ง การต่อสู้อย่างดุเดือดครั้งนี้ยืดเยื้อจนถึงยามฟ้าสาง ทัพฉูได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นหลิวกงพ่อลูกถูกจับมัดโยนเข้าคุกด้วยโทษสมคบคิดก่อกบฏส่วนทัพกบฏก็บาดเจ็บล้มตายไปนับไม่ถ้วนเหล่าขุนนางใหญ่ในราชสำนักเกี่ยวข้องสกุลหลิวทั้งหมดถูกควบคุมตัว ด้านขุนนางคนอื่นเช้าวันรุ่งขึ้นมาถกข้อราชการกันที่ราชสำนักด้วยความประหวั่นพรั่นพรึงท้องพระโรงที่เดิมทีมีคนนั่งอยู่เต็มบัดนี้ว่างไปกว่าครึ่ง ท่านราชครูแม่ทัพเซินจะไม่เป็นไรใช่ไหมหลิวต้าจะย่งวิตกกังวลหลังจากผ่านวิกฤตการณ์นี้เขาก็กลายเป็นหนึ่งในคนสกุลหลิวเพียงไม่กี่คนยังหลงเหลืออยู่ในราชสำนัก หลิวต้าจง ราชครูกล่าวว่าใต้เท้าหลิววางใจเถอะมันไม่อาจทำให้งานมงคลของหลานสาวท่านล่าช้าเป็นแน่ใต้เท้าหลิวชมชอบการเป็นพ่อสื่อพ่อชักไม่ว่าขุนนางในราชสำนักหรือชาวบ้านรานช่องต่างก็รู้กันดี คนนี้พอเหล่าขุนนางได้ยินก็พากันหัวเราะออกมาช่วยคลายความกังวลใจและความแตกแยกที่เหตุการณ์เมื่อคืนนำมาไปไม่น้อย แต่จะว่าไปแล้วต่อให้เป็นท่านราชครูผู้มากด้วยคุณธรรมและบารมี ก็ยังคิดไปถึงว่าฉู่เหยียนจะคาดการณ์ล่วงหน้าเอาไว้แล้วว่าวันนี้จะมาถึง ทั้งยังแอบวางตัวองครักษ์เงาไว้ข้างกายทุกผู้เพื่อคอยปกป้องคุ้มครองอีก พอคิดถึงตรงนี้ก็อดยินดีปรีดาไม่ได้โชคดีเหลือเกินที่ไม่เคยเลอะเลือนจนทำเรื่องผิดพลาดอะไรไป เสินเชียนฟานแม้จะรับบาดเจ็บแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตรักษาตัวเพียงไม่กี่วันก็หาย ฝ่ายต้วนไปเย่นั้นบ่ายวันถัดมาก็อำลากล่าวว่าจะกลับชีหนาน เรื่องของซาตาชีหนานหวังมีความเห็นอย่างไรเสินเชียนฟานถาม สกุลหลิวล้มแล้วไม่ว่าจะมีใครไปยุ่งกับเขาอีกไม่น่าจะมีใครไปยุ่งกับเขาอีกต้วนไปเย่เอ่ยส่วนเรื่องที่ว่าทำไมหลิวกวงต้องเรียกเขามาที่เมืองหลวงและทำไมกูลี่จะต้องมาตายอย่างอนาถอยู่ข้างถนนนั้น ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชีหนานข้าน้อยไม่สะดวกจะยื่นมือเข้าไปยุ่งต้องขอยกแม่ทัพสอบสวนแล้ว เป็นดังชีหนานหวังกล่าวในวันนั้นชีเป่ยเกรงว่าจะเกิดจลาจลขึ้นอีกจริงๆเสินเชียนฟานทอดถอนใจด้วยความวิตกกังวล ต้วนไปเย่แย้มยิ้มหลังจากกล่าวอำลาแล้วก็เดินออกเดินทางออกจากเมืองหลวงลงแส้เร่งม้ามุ่งหน้าไปยังชีหนาน ผ่านไปสิบวันเต็มๆต้นยาวถึงเพิ่งจะมาเอะใจนี่เป็นทางกลับชีหนานเหรอย่อมไม่ใช่อะต้วนไปเย่ตอบต้นยาวตกใจจนอ้าปากค้างอะไรคือย่อมไม่ใช่ใครบอกว่าเปิ้นหวังจะกลับชีหนานกันล่ะต้นไปเย่ย้อนถามก็ท่านเป็นคนพูดเองนี่นะต้นยาวเดือดดาลไม่กี่วันก่อนก็พูดออกมาเองแท้ๆต้วนไปเย่เลิกคิ้วไม่มีท่าทีสำนึกผิดแม้แต่น้อยพวกเราจะไปเมือง เชียนเยี่ย ต้นยาวรู้สึกผิดหวังเพื่อเพื่อจะไปเจอคนในดวงใจของท่านนะระต้วนไปเย่รงลงแส้เร่งหมาขั้วตะมึงอย่างรวดเร็วไปตลอดทาง ต้นยาวอยากจะปล่อยโฮเสียเหลือเกินท่านจะลักลอบพบกันก็ลักลอบพบกันไปจิแต่ทำไมไม่ปล่อยให้ข้ากลับไปก่อนเล่า ในหุบเขาชยงวาชูเหยียนกำลังนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียงเยี่ยจินเดินถือยาเข้ามาจากนั้นก็จะวิ่งหนีไปข้างนอกทันทีเฉียวจินชูเหยียนเรียกเขาไว้เสียวจินอะไรกันเสียวจินนะเป็นท่านอาจารย์ถึงจะเรียกได้เสียจินเท้าเอกก็บอกเจ้าแล้วไงให้เรียกข้าว่าท่านหมอเทวดาข้ามเรียกยกย่องนะเข้าใจหรือไม่มีมารยาทบ้างหรือเปล่าเนี่ย ได้ได้ท่านหมอเทวดาชูเหยียนยิ้มมองเขาจะเป็นเพื่อนคุยกับเราได้หรือไม่ ยังจะยิ้มออกมาได้อีกนะเย่จินกระแทกก้นนั่งลงข้างเตียงเป็นจักรพรรดิแท้ๆดันมามีสารูปแบบนี้เสียได้ จะนั่งบัลลังก์มังกรอย่างมั่นคงก็ต้องยอมแลกกันบ้างชูเหยียนกล่าวเราไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไร เจ้าก็ต้องไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอยู่แล้วน่ะสิเล่นพาคนกลุ่มใหญ่มากินเปล่าอยู่เปล่าสนทนาเปล่าเงินสักอีแปะก็ไม่ต้องจ่ายแถมทุกมื้อก็ต้องมีเนื้ออีก เย่จินขุ่นเคืองนักคนที่ต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจต้องเป็นข้าชัดๆได้ยินเด็กรับใช้บอกว่าพรุ่งนี้จะมีแขกมาเยือนหุบเขาหรือชูเหยียนถามเป็นประมุขพรรคจุยอิงบังเอิญผ่านมาทางนี้พอดีเย่จินกัดสาลี่คำหนึ่งก่อนโพร่งตอบออกมาฉินเศร้าอี้หรือชูเหยียนประหลาดใจเล็กน้อย ประมุขพรรคจุยอิงแปลว่าล่างเงาประมุขพรรคล่างเงา ฉินเศร้าอี้หรือชูเหยียนประหลาดใจเล็กน้อยนี่เจ้าจากคนในยุทธภพเนื้อเหรอข้อนี้เย่จินคาดไม่ถึงจริงๆไม่รู้จักแต่เคยได้ยินเซียนฟานพูดถึงวรยุทธ์สูงส่งไร้เทียมทาน หัวใจรักความยุติธรรมฟังแล้วดูเป็นคนที่สามารถทำการใหญ่ได้ชูเหยียนกล่าวอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าเจ้าคิดถึงคิดจะดึงเข้าไปเป็นขุนนางเย่จินเตือนเขาไม่รับปากหรอกจริงเหรอชูเหยียนรู้สึกผิดหวัง ในตอนนี้ชายแดนชีเป่ยเกิดการสู้รบอยู่บ่อยครั้งราชสำนักต้องการกำลังคนยุทธภพมากมีไปด้วยผู้มีความสวรรค์ถ้าหากว่าเขายอม คนอื่นนักข้าไม่รู้แต่ฉินเศร้าอี้ไม่มีทางรับปากแน่นอนเย่จินขัดจังหวะกล่าวย้ำอีกครั้งชูเหยียนยังได้แต่ถอนหายใจตอนแรกไม่ว่าใครก็อยากช่วงชิงตำแหน่งจักรพรรดินึกว่ามีดีอะไรนักหนาผลสุดท้ายกลับเหนื่อยยากถึงขนาดนี้เย่จินไม่เข้าใจเอาเสียเลย ชูเหยียนแย้มยิ้ม เอื้อมมือไปช่วยเขาจัดสาบเสื้อให้เขาที่อย่ามาซีซัวแตะกันนะเย่จินปัดมืออีกฝ่ายออกก็บอกไปแล้วว่าเราไม่สนิทชิดเชื้อกันสักหน่อยจะมาแตะเนื้อต้องตัวกันแบบนี้ได้ที่ไหน จะมีคนมารับเจ้าออกไปไหมผ่านไปก็เรื่องเย่จินถามขึ้นมาหรือให้ข้าช่วยส่งจดหมายให้ เราสมควรกลับไปเมืองหลวงแล้วชูเหยียนกล่าวเดาว่าอีกไม่กี่วันก็จะมีคนมาเมืองหลวงหรือเย่จินอยากจะยืนเอามือไพล่หลังแหงนหน้ามองท้องฟ้าแล้วถอนหายใจเสียเหลือเกินทอดถอนใจเสียเหลือเกิน อย่างนี้ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ต่ออีกนานเลยหรอกหรือ บนถนนหลวงต้นไป๋เย่รีบเร่งเดินทางไม่หยุดหย่อนทั้งวันทั้งคืนหากว่าม้าที่ขี่ไม่ใช่ยอดอาชาที่เลื่องชื่อแล้วล่ะก็เกรงว่าคงทำม้าเหนื่อยล้าจนตายไปหลายตัวเป็นแน่ จะรีบไปรับเจ้าสาวแต่งงานหรืออย่างไงวันนี้ก็ปาไปค่อนคืนแล้วนะตวนเย้าฉุนเฉียว ต้วนไปเย่เตือนสามชั่วยามให้หลังพวกเราต้องเดินทางกันต่อดังนั้นมีเวลาให้นอนมากนัก ต้นยาวล้มตัวกลับลงไปนอนใต้ต้นไม้ตายเสียดีกว่าอยู่ถ้าชนะเลือกเกิดได้แล้วก็ต้องเลือกไปเกิดบ้านที่ไม่มีพี่ชายให้ได้เลย ภายในป่าเล็กแห่งนี้เงียบสงัดยิ่งคนกลุ่มนี้เดินทางอย่างเร่งรีบติดต่อกันมาหลายวันยามนอนพากันหลับสนิทแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นทว่าอุปนิสัยดั้งเดิมของฝึกยุทธก็ยังคงอยู่เช่นนี้เองพอยินเสียงแหวกอากาศแม้เพียงน้อยนิดทุกคนลืมตาขึ้นมาแทบจะในเวลาเดียวกัน เบื้องหน้ามีมีดบินนับร้อยปลิวมาได้ปักลงบนต้นไม้พร้อมสะท้อนแสงสีน้ำเงินหม่นจากนั้นตามด้วยตาข่ายไหมทองผืนใหญ่บนนั้นเต็มไปด้วยน้ำแหลมที่อาบยาพิษเอาไว้ต้นไปเย่ฟันจนขาดด้วยดาบเดียวจากนั้นก็พาต้นเหนียวหลบไปอย่างที่ปลอดภัยชะแวบแวบ ชีหนานหวังเสียงเราะหวานใสดังมาจากส่วนลึกของป่าพร้อมทั้งมีกลีบดอกไม้ ปลิดปลิวลอยละล่องไปทั่วต้นยาวกรอกตาถามนี่รักของท่านเหรอดูกลิ่นหอมหวานนี่สิ ยังไม่รีบยิ้มระรื่นเข้าไปต้อนรับอีกต้นไปเย่กล่าวเจ้าคิดผิดแล้วน่ากลัวเป้าหมายที่นางมาครั้งนี้จะไม่ใช่ข้า แล้วจะให้เป็นข้าหรือยังไงต้นยาวเบะปาก ชีนางหวังคิดดูดีแล้วหรือยังว่าจะมอบเหยาเอ๋อให้ข้าเมื่อไหร่ เกี้ยวหลังหนึ่งลอยลงมาจากฟากฟ้าจากนั้นหญิงสาวโฉมงามนางหนึ่งก็ก้าวออกมาต้นยาวเอ๋อาหญิงท่านนี้เมื่อกี้ท่านพูดอะไรออกมาช่วยพูดซ้ำอีกทีได้หรือไม่ เจ้าลัทธิหลานต้นไปเย่กล่าววันนั้นข้าก็ได้บอกไปแล้วนี่เสี่ยวเหยาไม่เคยฝึกวิชาโพธิจิตเกรงว่าเจ้าลัทธิจะตามหาผิดคนแล้ว เขาฝึกวิทยายุทธอะไรมานั้นข้ารู้ดียิ่งกว่าใครทั้งหมดหญิงสาวค่อยๆย่างเท้าก้าวเข้ามามอบเข่าให้ข้าและบางทีข้าอาจจะเหลือทางรอดให้ชีนันหวัง ผู้มาไม่หวังดีต้นไปเย่ยืนขวางเบื้องหน้าต้นเหนียวแววตาที่มีความดุดันขึ้นเรื่อยๆ ผู้มาไม่หวังดีผู้หวังดีไม่มา ในบางครั้งผู้ที่เข้ามาอาจจะเป็นศัตรูมากกว่ามิตรจบตอนครับ